เดี๋ยวนะทำไมเขาไม่ใส่จี่กันมาเลยอ่ะช่วงนี้ผม ผมไม่เจอใครใส่จี่มาเลยว่ะ อืม <coughs> บายครับบายครับบายครับ <coughs> ผมคงเล่นไปเรื่อยๆครับ วันนี้น่าจะอยู่สักประมาณห้าโมง ห้าโมงน่าจะไปละ พอดีว่าวันนี้ผมมาตรงนะแต่ว่าอินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดหน่อย มันไม่ใช่เน็ตดีแต่ว่ามันเป็นที่อะไรก็ไม่รู้ครับเน็ตผมเต็ม speed เหมือนเดิมนะแต่ว่า มันก็ยังได้เอ่อ bitrate ได้นิดหน่อย ป้าจ่าอุ้ยจ่าจ่าจ่าพี่เพิร์ล จ่าลูกเพิร์ล <laughs> อุ้ยน่ารักจังเลย น่ารัก อุ้ยมีอะไรหรอ อุ้ยไฟฉายอะไม่เอา ผมไม่เล่นไฟฉายผมไม่ได้เก็บเสียงมาดิ แต่จะโดนไล่หวดไม่คุ้มครับ ได้ครับผมเต็มที่เลยนะฮะ ใครยังไม่ทานข้าวทานข้าวด้วยนะครับใครออกไปเอ่อไปทำธุระข้างนอกก็เอ่อ เอ่อ ใครเป็นเออใครไปไหนก็เอ่อโชคดีนะครับระวังตัวด้วยผมเป็นลูกเกดเลย <laughs> ได้ครับเจอกันครับพี่อุ้มขอบคุณที่มาเยี่ยมนะฮะ เจอกันครับ ไม่เป็นไรอยู่กับน้องการ์ตูนได้ครับ น้องการ์ตูนสอบอยู่ตอนนี้น้องจุ่มไว้อยู่ <laughs> ผมเล่นไปเรื่อยๆไม่ซีเรียสครับเอาไว้ว่างก็ค่อยมานะ ขอบคุณมากที่เอ่อมา มาอยู่เอ่อเป็นเพื่อนกันนะครับ โชคดีครับโชคดีครับ เอ่อ โอ้ยอแมนด้ายังนี่นะ ช่วยได้ปะ ฮิวก่อนฮิวก่อนช่วยผมช่วยผม โอเคได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าเออ <laughs> อะ โอ้ชิต ผมลืม <laughs> โดนหลอก โอ้ยโอ้ไม่ได้ เออสวยครับ ทำไมแฟมจังเลยวะเนี่ย <coughs> จุ่มเป็นครอบครัว สู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกทุกท่านเลยนะ ต้องสู้ๆมากๆไม่น้องการ์ตูนไงน้องการ์ตูนสอบอยู่ไม่ใช่เหรอฮะน้องการ์ตูนบอกสองสอบบ่ายสองครึ่ง ตอนนี้อ่าเขาน่าจะสอบอยู่ ผมส่งใจให้นะครับสู้ๆเลย สู้ๆทุกช่วงเวลาของชีวิต แต่วันนี้เป็นวันที่แย่ก็เอ่อเดี๋ยว นาฬิกาก็พาไปถึงเที่ยงคืนก็จะเป็นวันใหม่แล้วครับเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆนะฮะ <coughs> แต่ตอนนี้ผมหิวกาแฟมากเลย <laughs> อยากกินกาแฟจังเลย เออ ป๊าก็สู้ๆอุ๊ยสู้ๆตลอดเลยครับป๊าจะสู้ถึงที่สุด ไม่ต้องห่วงนะพี่เพร์ล ทางนี้สบายมาก ได้เลย <coughs> สู้ๆครับ เจอกันครับขอบคุณมาก <laughs> ผมว่าอแมนด้านี่ ถ้าด่านกว้างอ่ะผมว่าเขาเขาลำบากอะครับ แต่ถ้าเป็นด่านแคบๆอ่ะได้อยู่อแมนด้า ด่านนี้มันกว้างไปอ่ะ ไล่กันจนแบบ เอ่อเนี่ย เหลือเครื่องเดียวเนี่ยดูดิ ผมยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ อะ สวัสดี ไปแล้วผมช่วย จุดจิตจุดจิตจุดจิต อย่าดิ้นดิเอา ใจเย็นดิโอ้โห อดใจไว้ก่อน แหมเราอะใจร้อน ต้องใจเย็นๆนะครับอย่าพยายามดิ้นออกเดี๋ยวมันตกเฟสแล้วซวยนะ คุณจะได้เล่นแค่สองทีนะครับ โอเค ไปควานหากุญแจไป เดี๋ยวตรงเนี้ยผมรับช่วงต่อเองเครื่องนี้สวยเพื่อนว่า <laughs> ไม่นะ <laughs> ปิง ปิง เออ เอ๊ะเขาไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ หรือผมต้องไปช่วยวะผมเนี่ยแหละ ทำไมมันต้องเป็นผมตลอด โอเคมีคนช่วยแล้วครับ ฉะนั้นเราได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ ทำไมผมติดคำนี้จังเลยวะเนี่ยได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้เนี่ย ตรงนี้ไม่มีไม้ด้วย สวยจ้ะเอ้ยแป๊บนึงนะผมลืมไปเลย ภาพมันกระตุกอยู่ไหมครับ มันพอกระตุกอยู่ไหมฮะผมลืมดู bitrate เลยฮะ เอ่อ ไม่กระตุกแล้วเนาะได้อยู่โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปปรับ bitrate ขึ้นไม่เป็นไรครับเล่นไปก่อนเรื่อยๆ <laughs> ไม่ไปหาไม่ไปปั่นก่อนนะพี่โอ้โห หายละ อ้า ไอ้กระทืบแย่แล้ว เฮ้ยพี่ตรงนี้ได้อีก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  ว้าว ไม่กระตุก เอ้ยสอบเสร็จแล้วเหรอครับ เร็วจัง พอดีพวกพี่ๆเขาไป ไปแล้วอ่ะชิบหายละ โอ้ยโนวัน พี่พุดดิ้งไปนอนพี่พี่พี่อุ้มเขาไปกินทะเลดองส่วนพี่เอ่อ พี่ทวิงเกิลเพร์ลไป ไปแล้วครับ <laughs> หายสาบสูญ ส่วนผมน่ะยังอยู่เล่นไปเรื่อยๆ ถ้าเสียงยังไม่ระเบิดนะครับ สอบเป็นไงบ้างฮะทำได้ดีไหมครับ เอ้ยหมายหมายถึงว่าทำหมายถึงว่าได้ตั้งเออ หมายถึงว่าทำดีที่สุดแล้วใช่ไหมครับ ผมว่าโดนแคมแล้วว่ะเขาใส่โนวันอ่ะ ตุ้ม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  โคตรสวยเลยเออ หนูสอบวิทย์มาได้เก้าอุ้ย สุดยอด อันนี้อันอันนี้อ่าต้องอ่านไปก่อนไปสอบไหมฮะหรือว่า หรือว่าไม่ต้องไม่ต้องอ่านก่อนสอบ ชิบหายละ อ่ายังย้ำอีกเหรอเนี่ย โอ้สวยว่ะสวยว่ะไม้หมด ไอ้อีโลเค โอ้โห อา ชีต โอ้ยแย่แล้วอ่ะ อ่า ใส่หมวก ผมออกไปไม่ได้พี่ มันออกไปไม่ได้อ่ะ โอ้โห อ่านโอ้ยสู้ๆนะครับ ใช่ไหมผมจะออกได้ปะวะ อาช โอ้โห หลุมไอ้ห่าเอ้ยเดทฮาร์ด หุย ไปแล้วไปก่อน วิ่ง ประตูอยู่ไหน เอ้า ประตู เสียงผม ชิบหายละ แล้วมึงจะมาบังทำไมว่าประตูอยู่ไหนกูก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยปวดหัวเลย ปวดหัวปวดหัวปวดหัว ทุบโต๊ะอุ้ยเอออุ้ยทำไมผมทุบโต๊ะอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันจะเป็นการเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อมันจะรุนแรงเกินไปครับ ใช่รุนแรงไม่ได้เราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับทุกรูปแบบทุก ทุกรูปแบบเลยไม่สนับสนุน <laughs> แม่งเอ้ยแต่ทุบโต๊ะดังปักปักปักไม่สนับสนุน <laughs> มันคอนฟลิกต์กันนะครับเนี่ย หลุมมันจะเปิดปะวะ มันจะเด้งออกมาอีกทีไหมหลุมอ่ะ เปล่าวะ หรือเปล่าวะ มารู้ว่าเสี่ยงคงต้องขอลอง เฮ้ยมันเปิดนะ นี่ไงเปิดสวยหลวม อ้า ไปแล้วว้าว ทำไมมันเปิดอีกวะ โล